สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กศน.อำเภอเมืองตรัง โดยการบริหารงานของนางปณิสราอภิชัยสรพันธ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง
วันที่ 2 มีนาคม 2565 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรทางการศึกษา วันที่ 3 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเสริมสร้างศักยภาพ การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา กศน. วันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง นำนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ วันที่ 10 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง นำนักศึกษาแกนนำ To be Number One เข้าร่วมโครงการประกวดเต้น Cover Dance Contest To be Number One วันที่ 11 มีนาคม 2565 ข้าราชการครูและบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง ส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหน อ่านที่นั่น ณ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดตรัง วันที่ 15 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง นำเจ้าหน้าที่บริษัทแพลนครีเอชั่นจำกัด ลงพื้นที่เพื่อดำเนินงานโครงการบริการยืมคืนของเล่น ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง นางสาวสุภวรรณ หนุพันธนันท์ ครูกศน.ตำบลนายงใต้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มีนาคม 2565 ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ วันที่ 17 ถึง 18 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ณ บริเวณกศน.อำเภอเมืองตรัง วันที่ 18 มีนาคม 2565 กศน.อำเภอเมืองตรัง รับการประเมินการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา และชุมชนจิตอาสา วันที่ 23 มีนาคม 2565 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ต วันที่ 28 ถึง 29 มีนาคม 2565 บุคลากรข้าราชการครู เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไล ย ณ โรงแรมเรือรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันที่ 31 มีนาคม 2565 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ณ หอประชุมโรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง